วันนี้นะครับผมเป็นวันที่พี่แบงค์กับพี่โอมจะทำการแข่งขันชิงฟินนะครับผมนะก็คือบอกเลยว่าตื่นเต้นแทนพี่แบงค์มากเลยเนาะแพรเนาะเตรียมตัวเป็นอาทิตย์แล้วแต่ว่าเพิ่งจะมาไล่รถประมาณสองวันงานทุกอย่างเลยลุมแม่งอยู่คันเดียวใช่ตอนซ้อมก็มียกหน้านะแล้วก็บอกว่าผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยพี่ทำไมพี่แม่งโหดจังวะเฮ้ยไอ้เฟรมถ้ามึงอยากโหดนะมึงต้องลองมึงต้องซ้อมมึงต้องอะไรเงี้ยมึงต้องมึงต้องแบบว่าไม่ต้องกลัวยกอะเข้าใจไหมป๋าเฟรมจะหัดฝึกขับรถทุกวันจะหัดให้เก่งจะแบบว่าจะลบคำดูถูกของทุกคนที่แบบมันเคยด่าหรือว่าขับรถไม่เป็นน่ะ
ทุกรอบ ขนาดพี่แบงค์ขับเก่งก็ยังยกเลย
เออ โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าเฟรม เก้าสิบองศาอย่างนะครับทุกคนก็สำหรับในวันนี้นะครับผมก็เป็นวันพิเศษอีกแล้วเป็นวันที่สิบเก้านะครับน้องๆคือวันนี้พี่ตื่นเช้ามาแบบว่าคือทุกคนยังไม่ตื่นเลยใช่ไหมแพรคือบอกเลยว่าวันนี้ตื่นเต้นมากเลยครับแต่งตัวรอแบบตั้งแต่เช้าแล้วครับน้องๆก็คือวันนี้นะครับผมเป็นวันที่พี่แบงค์กับพี่โอมจะทำการแข่งขันชิงฟินนะครับผมนะก็วันนี้คือบอกเลยว่าตื่นเต้นแทนพี่แบงค์มากเลยเนาะแพรเนาะวันนี้คือต้องบอกก่อนว่าเราเนี่ยกำลังเตรียมตัวแบบว่าเตรียมตัวมาหลายวันมากใช่ไหมคือ
อืม เตรียมตัวเป็นอาทิตย์ละ
เตรียมตัวเป็นอาทิตย์แล้วแต่ว่าเพิ่งจะมาไล่รถประมาณสองวันคือบอกเลยว่าตอนไล่รถ
ไม่สองของวันอะไรวันเดียวก่อนเดินทาง
อ่าใช่ประมาณนั้นไม่คือพี่เอ็กมาก่อนก่อนก่อนมาสนามสองวันไงแต่ว่าวันนั้นนะคือทำของใช่ไหมทำของเสร็จปุ๊บแล้วก็วันที่สามเนี่ยเราก็นั่งนัวเนียนัวเนียอะไรถ้าเกิดใครเห็นคลิปแพรนะก็คือคลิปนั้นแหละคือตอนที่เราแบบว่านั่งประกงประกอบอะไรกันอย่างเงี้ยโหแบบหลายวันมากแล้วแบบว่าทิ้งงานทุกอย่างเลยลุมแม่งอยู่คันเดียวเออแล้วก็ทีเนี้ยเขาก็คอยขี่รถไปเอารถกับนาบูถูกป่ะเดี๋ยวก็ไปเร่งเขาปุ๊บนะเสร็จยังนะเสร็จยังอะไรเงี้ยพอกลับมาปุ๊บแม่งก็ยังไม่เสร็จสักทีนึงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแพรและบอกเลยนะครับคนดูบอกเลยว่าตอนที่พี่แบงค์เนี่ยขับรถเนี่ยคือบอกเลยว่าแกแม่งโหดมากหนึ่งเลยคือแม่งทำของเป็นทำอะไรเป็นทุกอย่างและอีกอย่างหนึ่งขับยังออกโหดมากเลยใช่ไหมแพร
อืม อืม
วันนั้นไปลองออกดูอ่ะพี่แบงค์ออกแบบออกดูอ่ะแบบพันพันพันคือทิ้งคลัตช์แบบออกแบบน่ากลัวชิบหายเลยแบบว่าไม่กลัวหงายเลยแต่บางคน
ตอนซ้อมก็ยกหน้าเกือบทุกรอบ
ใช่ตอนซ้อมก็มียกหน้านะแล้วก็บอกว่าผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยพี่ทำไมพี่แม่งโหดจังวะเฮ้ยไอ้เฟรมถ้ามึงอยากโหดนะมึงต้องลองมึงต้องซ้อมมึงต้องอะไรเงี้ยมึงต้องมึงต้องแบบว่าไม่ต้องกลัวยกอะเข้าใจไหมแล้วก็แบบว่า
เขาบอกว่าอะไรถ้ากูขับได้มึงก็ต้องขับได้
ใช่คือ <laughs> คือทุกคนมันสามารถขับได้แล้วมันอยู่ที่แบบว่าความกลัวแล้วก็การความกล้าแล้วก็
ความกล้าของตัวเอง
Okay.
ต้องต้องหัดบ่อยๆด้วยแต่อย่างว่านะผมพูดตรงๆเลยผมไม่มีเวลาไปหัดหรอกครับถ้าเข้าใจไหมคือวันๆเราก็ทำแต่รถทำแต่อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะว่างเสร็จปุ๊บเราก็ต้องมาดูแลบ้านถูกไหมเออเราต้องให้เวลาภรรเมียด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่อย่ามาพูด
เออแล้วก็ในวันนี้นะครับผมจะเป็นคลิปบรรยากาศ vlog นะครับบอกเลยว่า vlog มากคือผมตั้งใจว่ามันไม่มีเวลาถ่ายหรอกถูกไหมแพร
อืม
คือแบบว่าตื่นเต้นกันทุกคนเลยแล้ววันนี้มีแข่งตอนสามทุ่มไม่รู้ว่าจะได้แข่งหรือเปล่านะครับทุกคนนะก็เดี๋ยวเอางี้เราไปรีบดูกันเลยดีกว่าไหมว่าตอนนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้างแต่บอกเลยว่าคือกูตื่นตื่นเต้นแทนไปหรือเปล่าวะแพรคือตอนนี้ประมาณตีห้าอย่างเงี้ยนี่คือยังมืดๆอยู่เลยใช่ไหมแล้วเราก็อยู่กันที่โรงแรมอะไรวะสีอนันต์บูติกบอกเลยว่าที่นี่ต้อนรับดีมากอืมแล้วก็ทีนี้เดี๋ยวเราเนี่ยขอตัวนะครับผมไปชมบรรยากาศ
Okay.
vlog เลยดีกว่าทุกคนไป
เอาละครับท่านผู้ชมครับมาถึงคู่ไฮไลท์คู่พิเศษหนึ่งคู่นะครับที่ท่านผู้ชมรอคอยมาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับวันนี้มาถึงแล้วนะครับนี่คือยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับสจ Number One นะครับหรือ Infinity Bank นะครับสโลแกนของเขานะครับทำเองขับเองนักเลงพอนะครับแล้ววันนี้เห็นมีท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี เรารอคอยอยู่เยอะแยะมากมายเป็นไงครับวันนี้อยากจะฝากอะไรถึง เอฟ ซี ของเราครับวันนี้ครับ
ก็ฝากเชียร์ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
วันนี้พร้อมเท่าไหร่ฮะกี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
มีเท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยครับ
มีเท่าไหร่ใส่เท่านั้นเขาบอกว่าทำเองขับเองนักเลงพอนี่จริงไหมฮะ
จริงครับ
จริงนะอ้าวเดี๋ยววันนี้ เอฟ ซี นะครับก็ช่วยส่งแรงใจเชียร์สจ Number One ด้วยครับนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกับโอมสายชิวนิดหนึ่งวันนี้เจอกับสจ Number One มีความมั่นใจขนาดไหนครับ
อ๋อก็เต็มร้อยครับผมก็สู้กับน้องตัวเองครับผมศึกสายเลือดพี่น้องกันผม
โอเค
ก็พี่น้องกันเหมือนเดิมครับ
เรียกว่าศึกสายเลือดเลยวันนี้ฝาก เอฟ ซี เชียร์ยังไงบ้างวันนี้
ก็สำหรับคนที่ติดตามนะผมผมก็เต็มที่นะผมซ้อมมาขนาดไหนก็จะเอามาใช้เต็มที่ที่ดีที่สุดครับผมฝากเชียร์ด้วยครับ
โอเคครับเราไปเจอกันที่หน้าเส้นครับ
ฟาวได้คนละหนึ่งครั้งครับ อยู่ฝั่งสโอ้โหอยู่ฝั่งสจก็พิมพ์สจมาครับอยู่ฝั่งพี่ก็พิมพ์พี่โอมาเลยครับ ไปครับ
โอ
เฮ้ยบุรีรัมย์ออก้ดีครับ
เอาไปดีทั้งคู่ครับ
ออกดีครับ
บุรีรัมย์ไปก่อน
ออกสวยครับออก
หัวใจ
ขอนแก่น
สวยครับ
รัวๆมา
สจ Number One โอมสายชิวโอ้ตอนนี้สูสีครับ
เฮ้ย
สี่ร้อยสองเมตรครับ
สูสีอยู่
เฮ้ยขอนแก่นไปเว้ย
สูสีอยู่ครับเวลาสูสีอยู่สูสีอยู่ครับสจไหลเข้าไป
เฮ้ยขอนแก่น
สจครับ
ครับ สจไหลเข้าไปครับสจ
โอ้ยยาวๆครับ
กดไปที่ สิบหกจุดศูนย์สองสอง สจ
อุ้ย
Number One รับแชมป์ไปนะครับ
เฮ้ยก็ไม่ได้แอคอะไรอยู่แล้วครับ
เย็ดเย็ดเย็ด เอาหน่อยเอาหน่อยทั้งร้านหน่อยทั้งร้านหน่อย เบอร์หน่อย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 เว้ยเบอร์หน่อยเบอร์หน่อยเว้ย
เบอร์หน่อยเบอร์หน่อย ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนหมวกกันน็อกเรียวไฟเล็กเซอร์เฮนโซโมโตไทยแลนด์แทงสายสี่และเอ็มไว้นะครับ
ต่างกัน
ขอที่จุดรับรางวัลครับ
โอเคครับน้องๆหลังจากที่เราเนี่ยครับผมนะไปแข่งเสร็จกันมาผมแบบว่าคือคนอยู่ข้างสนามมาแพ้ใช่ไหมตื่นเต้นกันจัดอะแล้วพวกผู้หญิงก็อยู่ข้างบนถือว่า
อืม
คือแบบว่าเฮกันใหญ่เลยแต่บอกเลยนะวันเนี้ยคนที่เฮที่สุดนะคือใครรู้ไหม
ใช่
ช่างวิทย์ไอ้เฟิร์สแล้วก็พี่เอ็กซ์แล้วก็ยังมีช่างช่างปอนช่างบอลที่เราไปทำรถกันมาเนาะคือบอกเลยว่าเดี๋ยวเราจะให้คลิปดูนะ นี่เป็นคลิปของช่างวิทย์นะคือแบบว่าแบบถ่ายใน TikTok อ่ะแบบเราไล่รถกันหนักมากเลยเนาะแพรเนาะแล้วก็แบบว่าเบิ้ลรถเบิ้ลรถอะไรอย่างเงี้ยแบบหืมซุ่มซ้อมกันเต็มที่เป็นวันสุดท้ายเช้าสุดท้ายแล้ว
แล้วบอกเลยว่าโดนโดนหลอกให้รอ
ใช่คือตามจริงแล้วนะครับเขานัดเขานัดอะไรสามทุ่มมั้งสามทุ่มเป็นคู่พี่บี้แล้วจะเป็นคู่พี่แบงค์มั้งทีนี้เขาก็เลยเลื่อนไปเป็นคู่เที่ยงคืนพอเที่ยงคืนปุ๊บตอนนั้นน้องๆอาจจะเห็นว่าพวกพี่ขนรถไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยพอขนรถเสร็จแล้วปุ๊บอะคือมันแบบว่ารอก็แบบนั่งรอนั่งงอมคุยกับพี่ฮู้อะไรอย่างเงี้ยก็คุยเล่นนั่งบางคนอาจจะเห็นพี่ฮู้นอนเลยนะนอนอยู่ตรงสนามข้างนะเขาบอกแกบอกเมื่อยพอไปนอนเสร็จปุ๊บก็สักพักหนึ่งพี่แบงค์บอกว่าโอ๊ยกูหิวข้าวว่ะเออพี่ผมว่าผมไปกินข้าวกันดีกว่าว่ะก็เลยเข็นรถกลับกันไปแล้วก็ไปนอนตรงที่ที่รอรถจากเที่ยงคืนกลายเป็นตีหนึ่งครึ่งตีหนึ่งครึ่งแบบเฮ้ยเมื่อไหร่ได้แข่งวะเมื่อไหร่ได้แข่งวะอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายเป็นไงกี่แพ้กี่ตีอะไรนะ
ตีสาม
ตีสามนะครับน้องๆ
ปิดงาน
ปิดงานแล้วคือทุกคนเนี่ยก็ไปนอนไปลงไปนอนกันหมดแล้วนะครับผมก็เหลือพี่มาปิดคลิปทีเดียวนะครับผมก็บอกเลยนะครับผมนะคลิปนี้นะแบบว่าประทับใจมากคือพี่ชายแบบทำแบบ
สมกับที่รอใช่ไหม
เออสมกับที่รอแม่งสุดยอดมากออกออกตัวแต่ออกไม่ทันแต่ว่าน้องๆอาจจะรู้นะว่าท้าย number one มันแรงจริงมันมันแรงจริงไหมแพ้จริง
ก็แรงตอนแรกที่เขาเห็นพี่โอมออกไปก่อนแล้วพี่แบงค์ออกตามในใจเขาคิดว่าพี่แบงค์จะโดนกินแล้ว
เออ เออเออแต่เขาออกดี ใช่แต่พี่โอมออกดีมากออกแบบปื๊ดไปเลยอ่ะ
เขาเขาไม่คิดว่าพี่แบงค์จะชนะด้วยตอนแรกอะใจแป้วไปแล้วโอ้แพ้แน่เลย
เออ ใช่แล้วพี่แบงค์เนี่ยคือเข้าใจไหมกำลังยกล้ออยู่เลยอ่ะคือเตะปุ๊บ
แล้วพี่โอมอะออกนำหน้าไปเยอะอยู่นะแรกๆอะ
เออแล้วทีเนี้ยน้องๆก็จะได้เห็นแล้วว่าท้าย number one มันเป็นยังไงบางคนอยากจะถามว่าเอ้ยป๋าเฟรมแล้วแบบว่าท้ายป๋าเฟรมเป็นเป็นทุกคันไหมคืออย่างที่บอกนะครับน้องๆคือรถพี่เนี่ยพี่แบงค์เนี่ยเขาจะเน้นแบบว่าคือเน้นให้คนตัวอ้วนอะเนาะอย่างพี่แบงค์น้ำหนักเยอะกว่าพี่โอมอะไรเงี้ยเขาก็จะเน้นรถไปทางที่ท้ายลึกหรือเปล่าผมก็ไม่เข้าใจนะแต่ว่าว่าคือท้ายมันเดินอะต้นไม่มีแต่ท้ายเดินนะครับคือบอกว่าสนุกมากเลยแบบตื่นเต้นไม่จะพูดเหี้ยแล้วคือคนก็ไปนอนหมดแล้วไม่มีใครปิดคลิปว่ากูเลยอะแพร
อืม
เหงาหมดเลยช่างโบช่างวิทย์ก็ไปนอนหมดแล้วแล้วทีนี้ขากลับน้องๆอาจจะเห็นนะครับผมนะไอไอเหี้ยช่างไอช่างนี่คือแบบว่าตอนออกไปนะร้อยเมตรแรกคือพี่โอมยังนำอยู่ใช่ไหมพอพี่แบงค์สับสามมันไม่เฮก่อนเลย กูกูงงเลยเฮอะไรวะแล้วเราก็ถ่ายคลิปพี่แบงค์อยู่เนาะแบบอะไรวะไอ้ที่แบบ
ไม่มีใครเห็นอะ
เออไม่มีใครเห็นเลยคือแบบว่าพอไปถึงเส้นปุ๊บพี่แบงค์แตกเฉยเลยกลับมานี่แบบว่าขี่เบิ้ลแบบชัดเลยแบบสงสัยแบบกลับไปคงจะจัดหนักนะครับทุกคนนะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ป๋าเฟรมด้วยแล้วก็ติดตามพี่ๆทุกคนด้วยนะครับทุกคนก็ในโอกาสหน้านะครับเดี๋ยวป๋าเฟรมเนี่ยต้องออกตัวให้เป็นวะต้องซุ่มซ้อมวะ
อือหือ
ต้องต้องแบบว่าต้องละทิ้งความกลัวทุกอย่างเลยแล้วก็มีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งนะอย่าง เค อาร์ นะบางคนถามว่าป๋าทำไมป๋าอมเยอะจังอันนี้พี่ขับยังไม่เป็นนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเลยคือยังไม่กล้าทิ้งคลัตช์เหมือนเหมือนหกหก หกหกนี่เราขับบ่อยเราทิ้งคลัตช์ได้เหมือนห้าจงห้าเจ็ดอะไรเงี้ยเออคือบอกเลยว่าเดี๋ยวป๋าเฟรมจะหัดฝึกขับรถทุกวันจะหัดให้เก่งจะแบบว่าจะลบคำดูถูกของทุกคนที่แบบมันเคยด่าหรือว่าขับรถไม่เป็นน่ะอืมคือจะละทิ้งความกลัวละทิ้งความหงายหงายเป็นหงายถูกไหมแพรเพราะว่าช่องเรามันเน้นหงายอยู่แล้วน้องๆก็อาจจะเห็นว่าพี่เนี่ยขับรถทีไรมันก็น่าจะยกทุกทีเลยนะทุกคนนะจริงไหม
Okay.
ขนาดพี่แบงค์ขับเก่งก็ยังยกเลย
เออ ไม่คือเขาเขาเขายกปุ๊บแล้วเขาไม่เหวอไงเขายกปุ๊บแล้วเขาไปต่อ
ใช่ มันก็อยู่ที่สติเราอะ
เออ ใช่โอเคก็ตามนั้นแหละทุกคนก็เดี๋ยวตอนนี้ขอตัวไปนอนแล้วสำหรับใครนะครับติดตามบ่าวเฟรมด้วยยังไม่ได้กดติดตามมีหลายคนมากที่ไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ฝากความคิดถึงนะครับเนี่ยถึงน้องเกมด้วยนะครับผมก็บางคนถามว่าเกมมาไหม มาครับเจอแล้วใช่ไหม <laughs> ช่างพี่เจอแล้วนะครับทุกคนก็วันนี้เราไปแล้วนะทุกคนรักทุกคนนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ครอบครัว number one ด้วยนะครับน้องๆไว้เจอกันท้ายลึกทริปหน้า เดี๋ยวรู้เลยว่าป๋าเฟรมมันลึกจริงเปล่า